Planetarium เหรอ อยู่ไหนวะ Planetarium ไม่เห็นมีเลยอะงั้นมันก็น่าจะยังไม่ปลดล็อกละมั้ง มาเรามาทำ subway กันดีกว่าไปเลย เหลือตังสองแสน เฮ้ยเลกูล่ามันยี่สิบห้าแล้วนี่หว่า อีกแค่ห้าคนเอง
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
หา subway เสร็จแล้ว สุดยอด ลูกค้าเราดีใจที่เรามีรถไฟใต้ดินให้บริการ แน่นอนครับ ว้าวว้าวว้าวรถไฟมาแล้ว อ้าว ขึ้นไม่ได้ <laughs> ซวยละ ลืม เดี๋ยวลืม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  เราเหลือ combo อะไรที่ยังไม่ทำไหม ข้างล่างอยากทำแต่ combo อย่างเดียวเลยอะ cafeteria Chinese fast food เอานี่แหละ cafeteria แล้วก็ Chinese ไหนว่า fast food bookstore rest area อ่ะ bookstore ไปเลย combo ครับ combo อ๋อ เพิ่มอีกแค่สองชั้นเอง ชั้นล่างต้องคิดดีๆเดี๋ยว <laughs> อันนี้ อันนี้กับร้านคุณป้าน่าจะเชื่อมกันต่อได้ มา ร้านคุณป้าตรงนี้ ทางงาน vending machine ต้องมาอยู่นี่ แล้วก็ toy ดิบ toy เหมือนกัน เอาไว้ด้วยกัน <laughs> อ่ะ แล้วก็เกม combo รัวๆ สุดยอด อ้อหกสิบแปดละ มาร้านดอลลาร์ของเรา เย้ ไว้ด้านบนแล้วกัน มาทีนี้เรามาขยายห้างกันเถอะจัดไป ร้านหนึ่งของเรา ไหนแล้วเราก็แอบดูคนใหม่ ฟาสต์ฟู้ดโอ้โหสามสิบเรามีเพียบ วิดีโอเกมยี่สิบเรามีอยู่นะวิดีโอเกม ว้าว นี่ไง เรียบร้อย โดนตกไปเรียบร้อยจ้า โอ้ได้ร้าน stationery ไหนอยากสร้าง stationery มันไปบวกกับอะไรได้ไหมว่าสร้างไปก่อนแล้วกัน
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
ว้าว ทีนี้ก็ขึ้นข้างบน โห ชั้นสิบสอง สุดยอดโหอะไรไม่รู้แค่สี่แสนเองอะ observation deck จัดไป อ่า สร้างแก๊งผู้หญิงเพิ่มอีกน่าจะดีนะ เพราะว่ามันราคามันถูก ว่าแต่ข้างล่างนี่พอไหมเนี่ย หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ด ดอกไม้ เค้ก เสื้อผ้า ดอกไม้ เค้ก เสื้อผ้า เค้ก แล้วก็ดอกไม้ โห ตอนมีตังค์นี่คือสบายจริงๆอะ
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
ว้าว observation deck อ่าไว้ทางนี้ คืออะไรก็ไม่รู้อะ <gasps> โอ้นี่ไง Planetarium ว้าว ในที่สุดเราก็เจอ ก็คือต้องอัพไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ โห หมดตังไปหลายล้านอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเค เจ็ดแสน
ปีนี้คุณทำงานได้ดีมาก
โอ้ครั้งที่เราได้สองร้อยยี่สิบหก ครั้งนี้เราได้
มาดูอันดับกันเถอะ
ร้อยโอ้ร้อยกว่า ร้อยหกสิบ สุดยอด ได้ตังค์สี่แสน โห โห planetarium planetarium ของเรา จัดไป
ฉันมาจากพัมกินโปรดักต์ คุณอยากจะซื้อของอะไรใหม่ๆจากเราไหม
นี่ไงมาแล้วโอ้ยแต่ตังค์ไม่พอ เศร้า เราเอา pitcher แล้วกัน เพราะว่าดูทุกคนอยากได้ความสุขกัน
ซื้อคอมโบเรียบร้อย
อ่ะ งั้นเอาเอาอันนี้ก่อน
ขอบคุณมาก
ไหนขอลุ้นหน่อย ไม่มี ไม่มีสักร้าน อ่ะ เราซื้อ steakhouse แล้วกัน เพราะมีคนอยากกิน สเต็กมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
นี่ planetarium เรามาแล้วโอ้อ๋อสร้างได้ เย้ เขาเจอ ในที่สุด เขาก็เจอ dollar store แล้ว โอ้ย กว่าสิเจอ
บอสคะ รัฐบาลอนุมัติให้เราสร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ได้แล้ว
โอ้โหเราจะสร้างเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย โอ้โห อลังการเกินไปละ ไหนเราสร้าง planetarium กันก่อนดีกว่า planetarium ล้านห้า ล้านห้า เฮลิคอปเตอร์ล้านห้า ล้านห้า โอ้ อันนี้เราครบหมดละ สรุปคือให้ได้ตังค์ล้านห้ากับทำยอดให้ได้ล้านหนึ่ง เราต้องเพิ่ม combo ร้านแล้วล่ะ combo ร้านยา ต้องเปิด convenience store ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างก่อนแล้วกัน ร้านยา ดอลลาร์ convenience store ต้องใช้ร้อยหนึ่งอ่ะ อีกนิดเดียว แล้วก็อย่าลืมเว้นที่ไว้ให้ planetarium อ้าว ใครเอ่ย ว้าว มากับ cafeteria ของเรา ขอบคุณครับ ไหนเราได้อะไร ห้าแสน คุณพ่า โอ้ พี่มาร์คแสน คุณพี่เป็นเจ้าเมืองเหรอ โอ้โห ห้าแสน ไอ้สองร้านตรงนี้เราจะทำอะไรนะ โอ้ ในที่สุดทุกคนก็หา cafeteria ของเราเจอ Fortune Tell คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไง combo กับ Ticket Outlet Lottery Shop ได้มาจากไหนวะ น่าจะต้องรอปลดล็อกจากลูกค้าสักคนนี่แหละ อ่ะ เอาไว้ขอบขอบ แล้วก็สร้าง ticket ไว้ เราจะได้ไม่ลืม
ถึงช่วง fever time แล้ว
โอ้ fever time แล้ว ทุกคนมัน fever time แต่ร้านปิดหมดแล้ว เอาไม่ เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งไป ทุกคนห้างมันยังไม่เปิด <laughs> นี่นี่นี่เอามาเลยมาเลยห้างเราเปิดแล้วมาตอนนี้แหละมาเข้ามาเร็วเร็วเอาทุกคนมามามาใจว้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ไงเราจะซื้อ convenience store จัดไป เรียบร้อยอ๋อทำไมสองอันนี้เราไม่มาทำตรงนี้วะ ฉลาดมาก อ๋อ ตรงนี้เรากะเก็บไว้ทำ combo ซึ่งไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้ โอ้ล้านหกละ เดี๋ยวรีบสร้างก่อน นี่แน่สี่ square ของเรา ไว้ตรงนี้ไปเลย เย้ ทุกคนพูดถึง planetarium ของเรา แต่ยังไม่เปิดบริการนะ ตอนนี้เป้าหมายเราเหลืออะไรอะ่ะ ฮะนี่เหลือแค่ได้ล้านหนึ่ง เอ๊ะ หรือว่าเราไปลงทุนก่อนดีวะ ราคาเท่าไหร่กัน โอ้ หลายแสนอยู่ ตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่ต้องคิดอะไรมาก จริง ๆ มันเหลือทางไปข้างบนได้อีกนะ แต่ยังไม่รู้จะทำร้านอะไรอะ่ะ มันได้อีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้เอา convenience store ดีไหม ไหนๆก็ไหนๆละ มันสอง square พอดีเลยอะ่ะ อ่าเอาเพิ่มแล้วกัน combo อื่นที่มันยังหาร้านไม่ได้อะเราว่าต้องตัดใจไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันคงไม่ทัน year สิบห้า เราเอา combo ที่เรามีอยู่แล้วดีกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตดีไหม ถ้าเราทำซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เนี่ยทำที่พักนั่งต่อ เฮ้ยแล้ว vending machine แล้วก็ทำกับร้านขายขายร้านคุณยายอะ่ะเดี๋ยวลองดู service ของเรา แล้วก็ payphone I'm at the payphone trying to go home แต่กำลังคิดว่าถ้ามาร้านคุณยายแล้วก็มาร้าน toy สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออพออยู่ หรือเราจะมาทำ chain นี้ดีวะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเฮ้ยพอดี เอาอันนี้แหละ อ้าวเราลืมนับเอ็นนี้ไปต้องบวกสองอันนี้ด้วยเก้าบวกสามเป็นสิบห้าไม่น่าจะพออ่ะ ต้องเอา combo คุณยายแหละ อ้าวตังค์ไม่พอ เศร้าใจ โอ้คิดตั้งนานสรุปลืมดูตังค์ตังค์ไม่พอ ไม่ได้สร้างอะไรเลย <laughs> โถ
บอสคะ
อ้าว fever ละ
ถึงช่วง fever time แล้ว
โอ้โห เงินแบบโหเงินแบบไหลมาเทมา งั้นเดี๋ยวเรารีบสร้างก่อน ให้คนได้เดินไปได้ Rest area ตรงนี้ Vending machine แล้วก็ร้านคุณยาย ก็ของเล่น วิดีโออยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนปะอ้าวมันก็อยู่ติดกันเลยนี่หว่า <laughs> อ่ะ ร้านของเล่น โอ้โห ติ่งมาก ติ่งมากตรงนี้ เก้าสิบแล้ว อ่ะ ซื้อร้านกันเถอะเรา Fancy Bistro เย้สองแสนห้าโอ้โห ตังเราหมดพอดี ไว้นี่แล้วกัน ทีนี้อันต่อไปเดี๋ยวเราจะเอา pet shop เก้าสิบ pet shop เดี๋ยวเราจะมาไว้นี่ ว่าแต่เราขยับมาก่อนดีไหม เขาจะได้ใช้บริการกันได้อะตอนสร้างก็ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยจ้า <laughs> มีคน level up เนี่ย ตรงไหนที่มันมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ย มันก็แปลว่า level up แล้ว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเมื่อยตาหา อ่าร้าน candy ของเรา อ๋อ อยู่มุมนี้นี่เอง คุณยายเก่งมากครับ ขนาดอยู่ชั้นใต้ดินก็ยังมีคนลงมาซื้อ สุดยอดเลยยาย
บอสคะ
ห้างเราได้แล้วเนี่ย
การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
แป๊บเดียวก็จะแสน ฮะมีลูกค้าใหม่ สองคน ไหนแอบซอง โอ้ cake shop สี่สิบ เราน่าจะมีอยู่นะ cake shop โอ้ร้านรองเท้าเรายังไม่มีไอ้มีใครอัปเกรดอีก โอ้โห ยาวมาก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเขามีภาคสองอยู่นะ เราว่าภาคสองเขาอาจจะทำให้ระบบมันค้นหาหรืออะไรอะไรมันง่ายขึ้นก็ได้มั้ง อันนี้ยังสามเจ็ดอยู่เลยวู้นี่ไงเขาหาร้านเค้กเจอแล้ว เก่งมาก ร้านเค้กที่อยู่ชั้นเจ็ดของเราวู้ hair salon ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว combo ยังไม่มี เอานี้ไปก่อนแล้วกัน อ่าแสนห้าแล้วจัดไป เฮลี heliport จัดไปเลยครับ จริงๆห้างเราร้านเจ๋งๆเพียบเลยนะ แต่ว่าทุกคนแค่ติดที่ว่าทุกคนอาจจะต้องเดินหาเมื่อยไปหน่อย <gasps> เก้าแสนเฮ้ย อีกแค่นิดเดียว ไม่แน่เราอาจจะเลเวลห้าก็ได้เนี่ย เออคน level up เพียบเลยอะสุดยอด ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนเราเนี่ย ไม่งั้นเราไม่ได้ level up ขนาดนี้โอ้โห
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
Heliport เสร็จแล้วไหนคืออะไร โห เอาตรงนี้ได้ไหมลานเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้เลยมันว่างพอดี ไหนขยายได้หรือยัง อ้าว เฮ้ย ครบทุกแผนแล้ว อ้าวซวยแล้วห้างเราใหญ่ได้แค่นี้เหรอ โหแปลว่าร้านมันเพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เศร้าใจ กับเราไปเพิ่มค่าโฆษณาดีกว่าเผื่อจะได้มีคนมาเยอะๆแสนสองเอาไปเลย ค่าโฆษณาเรารวมรวมต่อเดือนก็คือสองแสนต่อเดือน <laughs> อู้ฟู่มาก อ่าจบปีนึงละ โอ้ ยอดขายซูเปอร์มาร์เก็ตเก้าแสนเลยเหรอ <gasps> เลขสองตัว <gasps> โอ้โห เราเป็นห้างลำดับที่สามสิบกว่าๆเลยนะ ระดับประเทศเลยนะ วิเฮ้ย เราอัปเกรดได้แล้วใช่ไหมนี่ เฮ้ย เราจะเลเวลห้าแล้วเหรอ ว้าว ว้าว ทุกคน
แองกี้มอลได้กลายเป็นห้างระดับห้าดาวแล้ว
ทุกคน โห
แต่เราก็ต้องตั้งใจทำงานต่อไปนะ
เอาจบปีพอดี อ่ะ เลเวลห้า ฮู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 ห้า star recognized by the world โอ้โห we finally have five star หืมชื่นใจ
เรามาพัฒนายอดขายให้ดีขึ้นกันเถอะ
อ้าว อ๋อ ตอนนี้ก็ให้โฟกัสกับ <laughs> กับเรื่องการขาย วู้หายได้ขนาดนี้ละ ทำอะไรก็ทำละ อ๋อโบลิ่งสปา แต่เราไม่มี แต่เราไม่มีที่แล้วอะทุกคน เนี่ย ที่มันเหลือแค่เนี้ย มันเหลือแค่สามช่องเนี่ย แปลว่าเราอาจจะต้องเคลื่อนเคลื่อนย้ายร้านนะ ร้านไหนที่มันซ้ำกันเยอะค่อยลบออก โอ้โห โอ้โห โห แล้วแต่ละอันแม่งโคตรแพงเลยอะ อ้าว แต่เดี๋ยวแปลว่าดีเราเล่นจบเกมแล้วสิ โอเค ถ้างั้นเราปิดคลิป <laughs> ถ้างั้นอันนี้เราก็จะเอา
บอสคะ
กำลังจะปิดคลิป
การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
อะไรเดี๋ยว อ๋อ มีคนใหม่มา เดี๋ยวขออัพก่อน แต่จริงๆมันเล่นต่อได้อีกนะ มันเหลืออีกตั้งปีนึง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าจ้า บ๊ายบาย อ้าว ทุกคน มันสร้างอีกชั้นหนึ่งได้ อ้าว ตรงนี้ก็ได้อีก โอ้ย คุณพระคุณเจ้า